นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านางสาววาสนาศรีพอง ต้องขอกราบขอขมา หลวงปู่แสงญาณวโร ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ พ่อ แม่ครูบาอาจารย์ และศิษยานุศิษย์ทุกท่าน สิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำไปนั้นเป็นการล่วง เกินไป ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาและจิตใจ ทั้งดีหรือไม่ดีทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง ข้าพเจ้าก็ได้มาขอขมาแล้วโปรดให้หลวงปู่ น้อมรับคำขอขมาของข้าพเจ้าด้วยค่ะ คือภายหลังจากที่มันมีคลิปออกไปเนี่ยหนูก็รู้สึกผิดนะคะว่าหนูกระทำไม่เหมาะสมแต่สิ่งที่หนูพูดออกไปนั้นนะคะหนูไม่ได้ดูหมิ่นท่านแต่หนูพูดถึงพระเลขาที่อยู่ข้างๆท่าน ท่านพูดจาไม่ให้เกียรติผู้หญิงด้วยกัน
มันก็เลยสื่อเป็นทั้งภาษากายและภาษาแต่ทางอารมณ์ออกไปด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรา จิตใจสภาพเป็นยังไงบ้างคะน้อง
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหนูก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาหนูก็รับ
ค่ะอยากฝากบอกอะไรกับสังคมคะ
ผิดนะคะ หนูขอโทษจริงๆนะคะหนูขอกราบขอโทษจริงๆสิ่งที่มันแสดงออกไปหรือว่าเห็นไปตรงนั้นนะคะคือหนูไม่ได้มีการล่วงเกินท่านแต่ที่หนูจะชี้แจงคือพระลูกเลขาเขาพูดดูหมิ่นผู้หญิงเกินไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันผิดด้วยเหรอที่ เป็นผู้หญิงแล้วเราแค่ไปไหว้เฉยๆ
ค่ะขอเรียนถามน้องอะค่ะกรณีที่เราเข้าไปอยู่ในคลิปนั้นมีการบังคับมีการขอร้องหรือเราเข้าไปเองอะลูก
หนูไม่ได้ตั้งใจเอาตัวเข้าไปคือตอนแรกหนูก็ปฏิเสธ
คือเราปฏิเสธแต่มันอยู่ในจวนเจียนในเหตุการณ์นะคะถึงต้องเข้าไปลูก คนที่เขาให้เราเข้าไปเขาออกมารับผิดชอบเราไหม
ตอนนี้เหมือน เอาตรงๆหนูก็อยู่ รับแรงกดดันคนเดียว
เรารู้สึกว่าเราตกเป็นเครื่องมือไหมคะ
คือหนูไม่รู้หรอกว่าหนูจะตกเป็นเครื่องมือของใครไหมแต่ตอนนี้คือหนูแค่รู้สึกว่าตอนนี้หนู อยู่
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ด้วยนะครับที่มีพนักงานที่ล่วงเกินไป ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีกิริยาที่ไม่ดีต้องกราบขออภัยจริงๆครับ
ไม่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 ครับ
แต่หนูอยากชี้แจงกับพี่นะ
ครับ
หนูไม่อะไรกับหลวงปู่นะ
ครับ ครับผม
แต่ ลูก ที่เป็นเลขา
ครับ
เขาพูดแบบ ไม่ดีก่อนนะ
ครับ
พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์พี่ก็รู้
ครับผมพอดีผมไปช่วงหลังนะครับครับก็เข้าใจครับเข้าใจทุกคนเลยผมเข้าใจทุกคนเลยนะครับผมเข้าใจทุกสิ่งเข้าใจกัน ทุกคนครับเข้าใจกันทุกคนนะครับผมเข้าใจ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับ
พอเหลือพอแล้ว
ครับครับขอบคุณครับ